เอาเลยนะผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะกับ จี จี Money นะ วันนี้เนี่ยเราจะมาทำการรีวิวเว็บไซต์นะครับ อย่างทางด้านของเอ่อ Key for Key for Cash นะครับผมเว็บนี้นะ ซึ่งเว็บนี้เนี่ยเอ่อจะเป็นเว็บที่เปิดมาก็ถือว่านานอยู่นะครับเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม วันนะครับ ผมก็เปิดมาประมาณสักครึ่งปีได้นะฮะเพราะปีหนึ่งมีสามร้อยหกสิบห้าวันใช่ไหมอ๋อก็เปิดได้ประมาณนี้เลยนะครับผมการถอนทั้งหมดของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ สองหมื่น กว่าๆเลยนะฮะ แล้วก็เอ่อทางด้านของการ earn ไปแล้วทั้งหมดของเว็บไซต์นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า ดอลลาร์นั่นเองนะครับผมผู้ใช้งานมีอยู่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบห้า คนเลยนะครับถือว่าเยอะมากนะครับก็จะมีทางด้านของ Offerwall นะครับ Pay to Click นะฮะแล้วก็ทางด้านของ Faucet System นะฮะอ่าฮะแล้วก็ทางด้านของ Short Link นั่นเองนะครับที่ทุกๆคนชอบนะส่วนตัวผมก็ชอบเหมือนกันนะครับเรื่องการ Short Link นะครับผมอืมนะฮะก็อันนี้จะเป็นหน้าของเหรียญที่เขา support นะครับ ในการถอนเงินรางวัลนั่นเองนะครับอันนี้แล้วกันโอเคเดี๋ยวเราทำการกดไปที่สามเหลี่ยมก่อนนะครับ แล้วก็ทำการเอ่อไม่ไม่ต้องอะไรมากหรอกครับ ตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยนะครับให้เราทำการสมัครไปก่อนแล้วครับผมสำหรับใครที่ยังไม่สมัครเดี๋ยวผมสมัครแล้วเข้าไปเว็บไซต์ให้ดูกันเลยดีกว่า หน้าเว็บไซต์ด้านของเอ่อ Key for Set กันแล้วเอ่อ Key for Cash แล้วนะครับผมก็เว็บนี้นะฮะก็จะเป็นทางด้านของการเคลมเหรียญที่ผมบอกไปเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบเคลมเหรียญหลายเหรียญหรือว่าอ๋อจะชอบเคลมเหรียญ Bitcoin นะครับ ยู เอส ดี ที แล้วก็ Dogecoin อ่าก่อนที่เราจะเข้าไปเราเข้าไปที่มุมสามเหลี่ยมก่อนนะครับเราก็จะมีในด้านของการบอกหลายอย่างนะครับ อย่างเช่นในด้านของการ short link นะครับ บี ที ซี นะครับ แล้วก็ Faucet นะครับ ก็อันนี้จะเป็นทางด้านของที่เราเนี่ยชอบทำกันอยู่แล้วนะครับ โอเค อันนี้ก็ตรวจอะไรของเขาไปนะครับ ปล่อยเขาไปนะอาจจะตรวจอะไรก็เรื่องของเขานะครับผม key process key focus เนี่ยโอเคนะเขาก็บอกกันนะว่ามันยากด้วยนะครับสำหรับการเคลมตรงนี้นะครับผมก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับ ใครที่ชอบทางด้านของการเคลมเอ่อเคลมทางด้านของ short link นะครับผมแต่ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ แต่ตรงนี้แต่ว่าได้เยอะนะครับทางด้านของการ short link นั่นเองนะครับเนี่ยมันก็จะบอกว่าเอ่อมีอยู่วันนี้มีอยู่หนึ่งร้อยนะ แล้วก็ถ้าเราเคลมทั้งหมดเนี่ยก็จะได้ประมาณ ศูนย์จุดสอง ยู เอส ดี ที นะครับผมถ้าเราเคลมหมดนี่ก็ได้ประมาณ ศูนย์จุดสอง ยู เอส ดี ที กันเลยนะฮะก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะ อืมนะครับก็อันนี้เป็นไหนปะอันนี้จะเป็นง่ายหรือเปล่านะเนี่ยมันก็จะบอก popular นะฮะ popular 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 นี่สมมติจะง่ายนะครับไอ้ popular เนี่ยนะครับก็ไอ้พวกทำนิดเดียวนะครับแต่ถ้าเป็นยากเนี่ย ยากก็เอ่อทางด้านของผลตอบแทนเนี่ยก็เยอะขึ้นนะไอ้ normal ก็คือว่ากลางๆนะครับ ก็ไม่ยากมากง่ายไม่ยาก แต่ถ้าอันเนี้ยจะเป็นหน้าของยากอะไรปะ ซี แอล เค Pro อะไรเนี่ยนะก็กับกับไอ Earn Now Online อะไรนะครับผมก็เนี่ยเขาก็เตือนอยู่นะว่า the action for user is and start from the short link อะไรครับผมเนี่ยนะครับผม ก็ ไม่ต้องไปทำอันง่ายๆไปนะครับไม่ต้องทำอันยากๆเนาะส่วนหน้าของ พี ที ซี พี ที ซี นะครับผมก็เขาก็จะบอกกัน อ่ะเนี่ยก็จะมีตามนี้เลยนะครับผมว่าเงินรางวัลที่จะได้เนี่ยเท่าไหร่นะครับเขาก็จะคำนวณมาให้เราหมดแล้ว เนี่ยศูนย์จุดสอง เก้านาทีเก้าวิเก้าวิเห็นปะ เคลมไปทั้งหมดก็ได้เยอะอยู่แล้วนะฮะอืมประมาณนั้นนะขอเว็บไซต์สัก สักหนึ่งร้อย บี ที ซี ก็พอแล้วนะเอาจริงๆอะนะฮะอืมนะครับเราเป็นเว็บไซต์อื่นนะเพราะเว็บไซต์เรามีเยอะนะ ต้องทำการ อ๋อเราจะต้องทำการไอ้นี่ก่อนนะครับผมทำการ พี ซี ไปสักสี่ครั้งนะครับเป็น faucet ได้เนาะ มีหน้าของ Challenge ด้วยนะครับ Challenge นะครับก็จะเป็นหน้าของอ๋อต่อวันนะที่เราเคลมเนาะมันก็จะได้ตรงนี้เป็นของรางวัลตอบแทนนะฮะที่ทางเว็บไซต์เนี่ยจะมอบให้เรานะครับผมอืม นะครับก็อย่าลืมมารับกันด้วยนะครับถ้าใครทำไปเยอะๆเนาะ แล้วก็ต่อไปนะเป็นด้านด้านของเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษนะครับขอทันไป ต่อไปนะเป็นด้านของ Weekly Contest นะครับผมก็จะเป็น เออ เขาเรียกว่าทางด้านของพวกที่ขยันเคลมนะครับอันนี้เขาก็เคลมประมาณสามร้อยเก้าสิบห้าครั้งนะครับเนี่ยเขาก็ได้ไปสองดอลลาร์นะครับในสัปดาห์นี้เนาะ อ่าในสัปดาห์ในในหนึ่งเดือนหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจเพราะเก้าวันกว่าเอ๊ะ สามวันน่าจะหนึ่งสัปดาห์นะสัปดาห์ถูกแล้วนะครับผม ก็สัปดาห์เนี่ยได้สอง สองดอลลาร์นะถ้าใครที่ขยันเคลมอันเนี้ยก็ได้เงินฟรีไปเลยนะครับประมาณหกสิบกว่าบาทเนาะ แล้วก็อันนี้ก็ Weekly Contest กันหนึ่งนะครับเป็นทางด้านของ Faucet นะครับที่ใครชอบ เคลม Faucet เยอะๆนะครับอันนี้เขาซีเคลมไปสี่ร้อยครั้งนะก็ได้หนึ่งดอลลาร์เลยนะที่เว็บไซต์จะแจกให้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นทางด้านของ Offer Wall Contest นั่นเองนะที่เจ็ดดอลลาร์ป่ะ อ่ะอยู่ที่สองดอลลาร์เหมือนกันนะครับผมนะใครที่เคลม หน้าของ Offer Wall เก่งๆเนี่ยก็จะได้ไปสองดอลลาร์ฟรีๆนะโอ้โหถ้าถ้าเราทำได้หมดเนี่ยผมบอกได้ก็ได้เยอะเหมือนกันนะเออสัปดาห์หนึ่งเนี่ยนะครับถือว่าเป็นตังค์ที่แบบว่าหารายได้เสริมนะครับผมประมาณนั้นแล้วกันนะครับอย่าคิดว่าเป็นรายได้หลักเลยเนี่ยนะครับเพราะมันยังไม่ถึงขั้นนั้นนะผมเป็นรายได้เสริมเนี่ยยังโอเค ก็อ่ะเว็บไซต์ก็จะมีประมาณนี้นะส่วนในด้านการถอนเดี๋ยวจะถอนให้ดูในภายหลังแล้วกันนะเดี๋ยวอาจจะอัปเดตแล้วก็ถอนให้ดูด้วยนะฮะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ